เอาเอานี่ อืมได้ทหารมาโอ้โหถือว่าเป็นบทที่ดีมาก ไอ้ส้มกำลังเปลี่ยนเลย ส้มไหม ส้มไหมนะ เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม HEROPHET โอเคทุกคนผมจะมาสานต่อจากคลิปก่อนหน้านี้สองคลิปนะที่ผมบอกว่าอยากจะเล่นเป็นจอมโจรวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นจอมโจรหนึ่งสี่หนึ่งสองนะไม่ได้เป็น แม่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 มีกับดักมีช่างกับปลาเอาช่างกับปลาละกันโอเคมาวันนี้จอมโจรไร้เงาจอมโจรคิดหนึ่งสี่หนึ่งสองจัดปุ๋ยแล้วก็ลุยไป กะว่าแบบ จะไปเปลี่ยนบทให้มันได้ดีๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เล่นแบบเจอแบบจอมโจรนะไม่เปลี่ยนแบบลูกเรือแบบเป็นแบบ ยังไงอะช่างประปา พาโลงไม่ใช่ช่างประปากล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยเปลี่ยนเจอแต่พวกเนี้ยก็เปลี่ยนได้บทดีๆเลยอะวันนี้มาเริ่มเกมกันแต่ถ้าไม่ดีก็ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เราก็เป็นไปเราต้องโชว์ออฟท่าเต้นหน่อยแล้ว โย่ นี่นี่ทรายหน่อยน้องงัวทรายหน่อย นี่น้องงัวทรายอู้ชุดแมวเข้ามาแล้วเว้ยเท่ว่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเติมยังไงนะชุดแมวเนี่ย เติมไม่เป็น โอเคครับผมเริ่มเกมแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มเกมนะ
Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้าสามปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามร้อย บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire พับ จี Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
คุณคุณนะคนเนี้ย สิบหก yeah yes oh อายุสิบหกหรือเปล่า จอมโจร โอเคได้เป็นแน่นอนอย่างนี้ได้เป็นแน่นอน แนะนำว่าเอากระป๋องไปแนะนำเลยกระป๋องดีที่สุด เพราะเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าบทที่เราจะได้คือบทอะไร กระป๋องอะดีสุดแล้ว แต่ถ้าได้พวก สับเปลี่ยนก็อีกเรื่องนะ <laughs> มาแล้วครับผม โอ้ยมีแบ็คว่ามีไว้ว่ะ มีตะกะด้วย ไม่ไปเปิดไปนี่ดีว่าตรงนี้น่าจะได้บทดีเยอะนะ โอเคเอาเอานี่ อืมได้ทหารมาโอ้โหถือว่าเป็นบทที่ดีมาก ทหารพันแกสวย เป็นบทที่ดีเป็นบทที่ดี ไอ้ส้มกำลังเปลี่ยนเลย ส้มไหม ส้มไหมนะ <laughs> สีส้มไหมเอาดีเอากระป๋องมา ย่าย่าส้มย่า อีส้มมันแม่นว่ะ
เออไว้มึงเดาแดงไปเลยเดาแดงไปเดาแดงไปมันมีอยู่ตัวเดียวอะไอ้เหี้ยแฝงง่ายๆไอ้เหี้ย
เบาเบาเบา
ไม่ต้องยากเลย
<laughs>
ใจเอ๋ใครไปชุบมันวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะบาดไอ้เหลืองไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไปแก้ไฟสีชมพูเวฟต้นเกมอะ
แหมเอ้ยไอ้ส้มนะ <laughs> เออมันใช้ได้เลยว่ะอืม ไอ้ส้มดีนะส้มดีผมทำนายแล้ว เมื่อวานเป็นไงมั่งที่ที่ไปเที่ยวทะเลกันนะสนุกกว่าสีส้ม เออสนุกนะดูนะ <laughs> แม่นจริงๆ
นี่มันHEROPHET มาทำกับผมได้นะดีนะผมเอาน้ำดื่มมาระวังสีเขียวไว้ อย่าใกล้เขียวเขียวเป็นเอด
มั่ว
ไอ้แดงไปนะไอ้แดงปาดกู แต่ไอ้มิ้นชุบกูมาไอ้มิ้นเป็นหมอ
เดี๋ยวน่าจะรู้บทผมอ่ะ
อะไร ไปแล้วไปแล้วไปครับผมไปสลับสีอะไรดีนะ ไอ้ส้มมันแม่นจัดอะเมื่อกี้มันมีสามสี่คนเลยนะโคตรโดนผมให้ตายเถอะซาร่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยากได้คืนอยู่พอดีไม่ต้องการขนาดนั้นไงวุฒหารนะ แต่กลัวมันจะกดปุ่มบ่อยอะดิต้องการ ฮันเตอร์โอ้ทหารดีสุดแล้วนะในวงอะนะ ตะกะก็ได้นะเว้ย โอเค ไอ้ข่าวเปลี่ยนเร็ว เปลี่ยนข่าว เปลี่ยนมินก็ได้ เปลี่ยนชมพูมาได้ hunter มา <laughs> ได้ hunter มาแล้วเว้ยหวาดเจี๊ยบอย่างเงี้ย ยิงไอ้ส้มดีไหม
กดข้อความอัตโนมัติมา
ข้อความอัตโนมวย
เหลืองอย่าบอกนะว่าเหลืองเป็นตะกา
เฮ้ยไอ้ส้มเป็นหรือเปล่าไอ้ส้มอะทำเนียนนะไอ้ส้มเนี่ยทำเนียน ผมสงสัยส้มนะสีส้มนะสงสัยนะ เฮ้ยผมว่าไอ้ส้มนี่แหละทำเนียนนะ เนี่ยทำมาพงมาพูดเป็นองค์เป็นเอศอะไร เออทำเนียนนะ
ว่าไอ้เขียวเป็นโจรนะแต่ไม่รู้ว่ามันได้ไปเอาใครมายังนะเมื่อกี้เนี้ย
ห้องเก็บอาวุธมันไม่ขึ้นให้อ่ะ
ทุกคนโหวตเขียว
ไปเอาเขียวไปกันอ่ะ
เออโหวตมาเลย
ไปถ้างั้นก็เดาเดาเขียวโจรไปถ้างั้นอะ
จะเดาได้ไง
ถ้าไว้ตายก็โหวตเขียวไป
โหวตเขียวมา อืมเป็นไง
ไปเขียวไปเขียวไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแน่เลย
เอาตะกะใครจะไปเอาตะกะโอ้ เหลืองแล้วมั้งเหลืองแล้วผมเปลี่ยนชมพูมา แหมเอ้ยจบเกมเฮ้ย ดูด้วยว่าใครแบกพี่น้อง ไอ้ไอ้ส้มไอ้ส้มดูไว้ว่าใครแบกดูไว้ดูไว้ว่าใครแบก
สีขาวสีขาว โอ้โหหมูไปเอาของคนอื่นมาทำทรง
<laughs>
ออกคนแรกเลยยังไปขโมยของใครอีก
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยแต่ส้มแม่นนะเนี่ยโอ้โหทำงานอยู่หรือเปล่าเนี่ยพี่ชายใหญ่สู้ๆนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับดินจาเอาไว้แค่นี้ก่อนไหมเพราะว่าถ้าไปต่อเกมหนึ่งผมว่ามันจะยาวเกินไปนะเพราะตอนนี้มันเก้านาทีแล้ว เก้านาทีถ้าไปต่ออีกมันจะจบประมาณสิบแปดนาทีสิบแปดนาทีตัดต่อจะเหลือประมาณสิบสองนาที นี่จากการคำนวณก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ ยังไงสุดท้ายนี้หมาก็ต้องเร็วฟาราพอหมาไปก่อนเจอกัน